สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันพามาเยี่ยมชมนะคะ เป็นที่ดินไซส์ขนาด สิบสอง ไร่ อยู่ที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นที่ดินผืนนี้เลยนะคะ อ่าอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนอัสสัมชัญประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะ โดยประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะนี่นะคะ เป็นบรรยากาศหน้าแปลงที่ดินค่ะ เดี๋ยวยังไงวันจะขออนุญาตนะคะ ส่งเป็นภาพมุมสูงลงไปไว้ในคลิปค่ะ
วันนี้นะคะ วันพามาเยี่ยมชมที่ดิน ไซส์ขนาด สิบสอง ไร่ สามงาน หกสิบสี่ ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์ กว้างโดยประมาณ หนึ่งร้อยสาม เมตรค่ะ ความกว้างด้านหลังกว้างโดยประมาณ แปดสิบเก้า เมตรค่ะ ความลึกของแต่ละด้านอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า เมตร และ สองร้อยเจ็ด เมตรโดยประมาณค่ะ ที่ดินผืนนี้นะคะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา โดยประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะ โรบินสันศรีราชา ประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะ ผังสีของที่ดิน เป็นผังสีส้ม เป็นที่ดินประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นปานกลาง
อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศแนวราบหน้าตำแหน่งแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ที่ขนาด สิบสอง ไร่นะคะ อยู่ที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะที่อยู่ตรงบริเวณหน้าตำแหน่งแปลงที่ดินผืนนี้นะคะสำหรับบริบทแวดล้อมนะคะ ก่อนถึงตำแหน่งแปลงที่ดินเนี่ยก็จะมีหมู่บ้านขึ้นนะคะหลายๆโครงการนะคะรายล้อมตำแหน่งแปลงที่ดินนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะคะ ประมาณแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ และห่างจากสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงโดยประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะอ่าอันนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยตรงบริเวณด้านหลังแปลงที่ดินนะคะ เราเห็นเป็นวิวภูเขาด้วยนะคะโหนี่ถ้าสร้างบ้านนะคะ ก็เสมือนบ้านที่อยู่ ได้บรรยากาศของวิวภูเขาสวยมากๆเลยจ้า ลูกค้าที่เห็นคลิปนี้แล้วมีความสนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามเบอร์โทรบริเวณท้ายคลิปได้เลยจ้า ส่วนรายละเอียดของที่ดินนะคะ วันจะขออนุญาตใส่เอาไว้ในเว็บไซต์ แล้วก็จะแปะลิงก์เว็บไซต์เอาไว้ใต้คลิปนี้จ้า